ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ຍາມມື້ເຊົ້າເນາະ ມື້ນີ້ມາຫາໜໍ່ໄມ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງ ມາເບິ່ງນຳກັນເດີ.
ຫາໜໍ່ໄມ້ເດີທ່ານຜູ້ຊົມເດີ.
ຫາໜໍ່ໄມ້ພີ່ນ້ອງ ໄປເບິ່ງທາງໃດເດ້ນະໜໍ່ມັນ.
ມາສັບໜໍ່ໄມ້ຢູ່ຫ້ວຍ
ພີ່ນ້ອງ ແນວໃສ່ກໍຄືກະສອບ <laughs> ພາເອົາພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ໄດ້ຖືກະຕ່າຊ້ຳ ຖືກະສອບຫອບແລ່ນເລີຍ. ງັດໆ ເອົາພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄມ້ບໍ່ອຶດ
ໜໍ່ໄມ້
ພີ່ນ້ອງ ໜໍ່ໄມ້ ກະສອບ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ອັນນັ້ນກະໜໍ່ ໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງຊະກ່ອນ ວ່າໜໍ່ໄມ້ວະເນາະ.
ໜໍ່ໄມ້ງາມເດີພີ່ນ້ອງ.
ນີ້ແຫຼະທີ່ຂ້ອຍແນມລົງມາເຫັນ ຕອນນັ້ນຢູ່ເທິງຕາພັງ ສ່ອງລົງມາບັດເຫັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນາງຂາວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂອ້ຍ ແຂງເລີຍ ນີ້
<laughs> ເບິ່ງດູຫັ້ນພີ່ນ້ອງ ບ່າວຕົ້ນກ້າອອນທົວເນາະ ເພິ່ນສັບໜໍ່ໄມ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ຍາມມື້ເຊົ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃສ່ບາດ
ມັນເອົາຍາກ ບໍ່ເອົາຍາກ
ກໍ ນີ້
ວິທີການຫາໜໍ່ໄມ້ຢູ່ ສປປ ລາວ.
ໄປຂຶ້ນເທິງພຸ້ນລະບາດນີ້ ຄ່ອຍຂຶ້ນບໍ່ໄດ້ດອກເນາະ ມີທາງເຂົ້າຢູ່ບໍ່? ເດ້ນະ ໜໍ່ໜຶ່ງ ເຫັນບໍ່ນັ້ນນະ? ນີ້ໆໆ ພີ່ທາງຂ້ອຍພຸ້ນ ແມ່ພີ່ນ້ອງຍັງເຫັນເລີຍ <laughs> ເຫັນບໍ່ນັ້ນນະ? ນະໆໆໆ
ເທິງ ມາເທິງເດີ
ນະພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນສັບໜໍ່ໄມ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໜໍ່ໃຫຍ່ເດ້ພີ່ນ້ອງ.
ຕ້ອງເລືອກກ່ອນ ເສຍດາຍ
ມັນອ່ອນຫຼືແກ່ເຮີ້ຍ?
ແຫຼະ ຜົນລະບໍ່ນີ້
ອຸ້ຍ ອຸ້ຍ ພີ່ນ້ອງ ໜໍ່ໄມ້ອີ່ຫຍັງຄືເລິກແທ້ນີ້. ພໍແລ້ວເຮີ້ຍ <laughs> ສັບຄັກແລ້ວມັນໄດ້ເລີຍ. ອູ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພາກັນມາຫາໜໍ່ໄມ້ສອງ
ໜໍ່ໄມ້ງາມ.
ເກັ່ງໄປຂ້າງກະສອບບໍ່ໄດ້ເຮີ້ຍ.
ເບິດແລ້ວຫັ້ນ.
นี่เห็นบ่
แถวแต่พังหวยบ่ จะใส่แล้ว
ใช่
เออ ไปต่อพี่น้อง ไปเบิ่งต่ออีกว่าสิได้อีกหรือบ่
โอ้ ตัวหนึ่ง
ก็ <laughs> น้ำก็ผม ภาพธรรมชาติพี่น้องเอ้ยฝนตกหากะยาเนาะ ฝนก็บ่ตกแห้งดอกพี่น้องเอ้ยฝนตกกะ ฝนตกบ่แห้งฝนตก จูบน้ำดำหน้าสนั่น นี่พี่น้องมาเบิ่งหน่อไม้นำกันพี่น้อง หน่อไม้บ่ได้อึดพี่น้องเอ้ย คันคนหาก่อนเฮาก็คือเฮาบ่ได้แล้วนี่ <laughs>
ขี้เดือน
ขี้กระเดือนบ่
คนหาหน่อไม้เป็น หาหน่อไม้เก่งเอ้า
งัดทั้งงัดเก่งเพิ่นว่าเพิ่นก็ งัดเอาหน่อไม้ อ่ะเฮ้ยพี่
ก่อนเด้
นี่นี่นี่ มีขาวมาทางข่อยพี่ จังเป็นเลย
นี่สายหน่ออยู่เทิงอยู่
นี่นะในหลุม เห็นอยู่ในหลุม
ขึ้นหรือแท้
ถ้าเอาบ่ได้กับป้าโลดไปให้มันขึ้นโลด วิธีเอาหน่อไม้ของสปปลาวอยู่ กินหน่อไม้ธรรมชาติพี่น้องเอ้ยหาธรรมชาตินี่พี่น้องจักสิไปหาหยัง เฮ็ดก็บ่ออก
เฮ็ดออกอยู่บ่มีราคา
มันบ่มี
โอ้เอาหยาเลย อยู่เลิก ข้ามะ เนี่ยไม่เป็นหนีบไว้ เห็นแล้ว น้อยอยู่
จักสิเฮ็ดแนวใดบ่
ขุดมาปลูกใช่ปะ ก่อน ขุดแล้วตรง ต่อตรงนี้
ปะเราไปทางไหนต่อ
มาลง
ก็น้ำปักผม หนักเลยพี่น้องบัดนี้เฮ้ยน้ำไม้นอนนี่เฮ้ย จะคือบ่เห็นอะไรนี่นะเท้า เนาะ เบิ่งมาเบิ่งกะก่อนนี่ก็ พี่น้องกำลังสิควมหวยอีกเลยพี่น้องเอ้ย และทางเฮามากันเนาะ สีเลือดๆหน่อยจักหน่อยพอดีกับ
ลงหนักเลย
<laughs> เฮ้ยย่านเด้ โทรศัพท์เจ้าได้ บ่แม่นของข่อยได้ เตรียมตัวบ่ น้ำปัก
เห็นแล้วว่า
ไปคือบ่ไปหาทางผังทางนั้นน่ะ ก็หน่อไม้ยานี่ ไม่โจด
เห็นหน่อยละ
ยาแลมก็ยังบ่เลยแล้วเนาะ
น้อยยังทำไมโจรหรอก
พี่เด้อ ให้พี่น้องหน่อไม้
โอ้ย โอเค จับน้ำลายลงมาขึ้น น้ำลายลงมา หมดเหตุการณ์
หมดกันห้ำซะบ่ นี่พี่น้อง น้องก็จอดรถไปวางนี่พี่น้องเลย เอาอันนี้กระทงหน้าเนาะ ก็เจ้าดำหน้าพี่น้องใกล้ๆ หาหน่อไม้ คนดำนาใกล้ๆ พี่น้อง พี่น้องเอ้ย พี่น้องบ่าวออนทัวร์ น้องทัวร์
เฮ้ย ทำไม
ไปทางใดเฮ้ย ให้ข่อยถือกระสอบลงผู้บ่ จ้า ให้ข่อยลงนำเจ้าบ่ ฮะ เอาเลย
เนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็หน่อไม้ได้หลายเติบเนาะ มาเบิ่งกัน มาเบิ่งกันเลยว่าได้ส่ำใด นี่เนาะ ได้หลายเติบ นี่ก็ขอจบคลิปส่ำนี้เนาะ โอกาสหน้าพ้อกันใหม่